จมูกซี่โครงครับผมครบรอบ1เดือนครับปัญหาแบบที่ไม่ชอบเลยคือความธรรมชาติแหละครับเหมือนสิงโตเหมือนอวตารอะไรเงี้ยฮะจากที่เคยผ่านมาอย่างนี้เนาะเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะเข้าใจเราแต่พอทำจริงๆเขาก็ไม่ได้เข้าใจเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับตอนนี้ค่อนข้าง
ไม่สมส่วน อ่ะ
happy มากๆมันไม่ใช่แค่การให้คำปรึกษาก่อนทำด้วยนะครับแต่ว่าแบบมันคือการให้คำปรึกษาแบบหลังทำด้วยอ่ะผู้ชายสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีมากขึ้นได้เนาะ สวัสดีครับ ชื่อแชมป์นะครับตอนนี้อยู่กับ Dr.Gorn Aesthetique ครับ วันนี้มาติดตามอาการตัวจมูกซี่โครงครับครบรอบ1เดือนครับเป็นเทคนิค open ครับแล้วก็ใช้กระดูกซี่โครงของตัวเองทั้งหมดเลยฮะก็จะไม่มีซิลิโคนบนจมูกเลยครับ
เป็นเคส
มันจะเอียงนิดนึงคุณหมอบอกฮะแต่จริงๆหลักๆปัญหาแบบที่ไม่ชอบเลยคือความธรรมชาติแหละครับแบบรู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติด้วยสันที่แบบมันสูงเกินไปมันดูเหมือนแบบเหมือนสิงโตเหมือนอวตารอะไรเงี้ยฮะใช่แล้วก็ความใหญ่ของแบบของสันแล้วก็ปลายจมูกอะไรอย่างนี้
มันไม่สมส่วน
ก็ตื่นเต้นกว่าครั้งแรกประมาณหนึ่งนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนเรารู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้างนี่เนาะมันก็จะมีความตื่นเต้นว่าเราจะเจออะไรอีกอะไรเงี้ยแต่พอแบบได้ทำเสร็จอะไรเงี้ยตื่นฟื้นขึ้นมาอะไรเงี้ยก็แบบแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยแบบเหมือนไม่เจ็บไม่อะไรเลยรู้ตัวอีกทีก็แบบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ค่อนข้างฟื้นตัวเร็วนะครับแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบแทบจะไม่ได้บวมไม่ได้ช้ำไม่ได้อะไรก็จะมีบวมแค่ตรงจมูกแต่แบบพวกรอยช้ำแดงม่วงอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่ได้มีแบบจุดนั้นเลยอะไรเงี้ย จริงผ่าซี่โครงคล้ายๆกันครับกับครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนาะมันไม่ได้เจ็บตอนทำเนาะแต่ว่ามันจะมีอาการเหมือนแบบ เหมือนเราโดนผ่าตรงเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าหน่วงๆแต่มันจะมีความช้ำๆอะไรเงี้ยตรงนี้นิดหน่อยฮะจริงๆวันแรกก็แทบจะเดินได้แล้วออกมาก็ลุกจากเตียงได้เลยจริงๆ ค่อนข้าง happy มากๆแล้วก็เหมือนหลังจากแบบตัดไหมก็ค่อนข้างแบบใช้ชีวิตตามปกติแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คนรอบๆตัวก็ทักว่าแบบมันดูธรรมชาติมันดูแบบเหมือนไม่ได้ทำหนักอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบประทับใจมากๆอะไรอย่างงี้ ค่อนข้างที่จะประทับใจแบบโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่แบบเข้ามาคลินิกวันแรกเนาะแล้วก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็ให้คำปรึกษาดีมากๆแต่ว่ามันไม่ใช่แค่การให้คำปรึกษาก่อนทำด้วยนะครับแต่ว่าแบบมันคือการให้คำปรึกษาแบบหลังทำพี่ๆพยาบาลก็ให้คำปรึกษาดีมากๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าแบบแผลเรามันจะหายดีแผลเรามันจะแบบไม่ติดเชื้อไม่อะไรเงี้ยแน่นอนเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะแบบดูแลเราตลอดมีปัญหาอะไรก็ทักไลน์ถามตอบแบบได้ตลอดอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างมั่นใจมากๆแล้วก็มั่นใจด้วยจมูกที่มันออกมาด้วย
ใช่มี request ขอดูรูป ตอนผ่าอาจารย์ก็
ใช่อาจารย์ก็ให้ดูรูปตอนผ่าก็ ตื่นเต้นดี <laughs> เป็นประสบการณ์ที่ใหม่ดีครับผม ถ้าสนใจที่จะทำนะครับก็รู้สึกว่าทุกคนหาข้อมูลดีแหละทุกคนแบบพยายามที่จะดูข้อมูลทำแบบครั้งแรกหรืออะไรหรือแก้ก็ตามนะครับเราก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบที่ให้คำแนะนำดีมากๆอยากให้ลองเข้ามาปรึกษาลองเข้ามาคุยกับคุณหมอก่อนแล้วก็จะรู้ว่าแบบคุณหมอเขาเข้าใจเราจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะแก้ปัญหาเราได้จริงๆจริงๆสำหรับคนที่แก้เนาะก็คืออาจจะมีหลากหลายปัญหาเนาะคนที่แก้อย่างตัวเองที่ประสบคือมันคือความไม่ธรรมชาติความที่คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอเขาไม่เข้าใจเราอะครับแล้วที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีมากเพราะคุณหมอเข้าใจเราจริงๆเวลาคุยเวลาอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบสบายใจมากขึ้นจากที่เคยผ่านมาอย่างนี้เนาะเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะเข้าใจเราแต่พอทำจริงๆเขาก็ไม่ได้เข้าใจเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็จริงๆยุคนี้ผู้ชายก็ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วเนาะแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยเทรนด์เกาหลีอะไรต่างๆมันก็ทำให้แบบเห็นว่าผู้ชายสามารถที่จะดูดีขึ้นได้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีมากขึ้นได้เนาะสิ่งที่ concern สำหรับผู้ชายรู้สึกว่ามันคือความแบบธรรมชาติแหละมันคือการที่แบบแต่งหน้าก็อยากแต่งให้มันดูธรรมชาติดูไม่โป๊ะเกินไปหรือทำจมูกหรือทำอะไรต่างๆมันอยากทำให้ดูธรรมชาติเนาะ Dr.Gorn Aesthetique ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่ามันคือความธรรมชาติแหละที่เรา request คุณหมอไปแล้วคุณหมอก็สามารถให้กับเราได้นะครับก็อยากจะฝาก Dr.Gorn Aesthetique ไว้ด้วยนะครับ ลองมาปรึกษากันได้ครับ